สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะวันพฤหัสบดีที่ 29 กรกฎาคมวันนี้เรามีนัดทดสอบนะคะเขียนตามคำบอกกันนะคะ คำที่ ผสมด้วยอักษรสูงและผันวรรณยุกต์นะคะทั้งหมด10คำ10คะแนน เด็กๆเตรียมสมุดพร้อมหรือยังคะเขียนวันที่เขียนคำสั่งเขียน1 ถึง 10 ข้อไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปทดสอบกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง ไข่เต่า ไข่เต่า คำที่สอง เข้ามา เข้า มา คำที่สาม เขี่ยไฟ เขี่ยไฟ คำที่สี่ ขี้เถ้า ขี้เถ้า คำที่ห้า ฝ่ามือ ฝ่ามือ คำที่หก ถ่อแพ ถ่อแพ คำที่เจ็ด ห้าตัว ห้าตัว คำที่แปด ลำไส้ ลำไส้ คำที่เก้า กอไผ่ กอไผ่ คำที่10สู้เสือ สู้เสือ เมื่อเด็กๆทดสอบเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งคุณครูประจำชั้นนะคะ ภายใน 5 นาที สอบเสร็จแล้วเด็กๆรีบส่งให้คุณครูตรวจเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนได้เต็มหมดทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ